ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ดีที่สุดของเดือนกันยา เก้า เดือนเก้า นะคะ คุณผู้ฟังค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง มีรากชะตา มีชีวิต มีทรัพย์สินมากมายนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ วันนี้นางฟ้าจะมาทำ topic ฟินๆ ให้แต่ละธาตุนะคะ อาของธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ในชื่อ topic คือ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน คลั่งรักคุณในจากนี้และตลอดไปนะคะ อันนี้เป็น timeless นะคะ ฟังกันได้ตลอดเลย ถ้าใครที่แบบว่าอารมณ์แบบอ อยู่ในฝัน อยู่ในห้วงแห่งความแบบว่าอยากมีความสัมพันธ์ <coughs> เรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นน่าจะ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งใครเข้ามา ผูกมัดชัดเจนคลั่งรักชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สับไพ่สักครู่นะคะ ใครจะเข้ามาคลั่งรัก ผูกมัดชัดเจนจากนี้กับคุณตลอดไปดูซิเก้าเดือนเก้าเนี่ย <coughs> ใครจะเข้ามาคลั่งรักผูกมัดชัดเจนจากนี้กับคุณตลอดไปใช้พลังงานพี่ไพ่สำหรับแมวเหมียวน่ารักนี้นะคะ อ่านกันทีละใบสไตล์นางฟ้านะคะ <coughs> โอ้พลังงานของ Wheel of Fortune พลังงานพี่ไพ่ก็แบบนะ ก็ไม่รู้สินะ ใครที่หายไปแล้วก็ rerun return กลับมา อาจจะแบบ <coughs> อยากชวนคุณออกเดท ไปดินเนอร์ ไปทานข้าว แล้วก็เปิดเผยเรื่องราวความในใจของเขา ดูเหมียวตัวนี้สิคะ ทำตัวเป็นหนูติดจั่นเลย อันนี้คือเหมียวติดจั่นใช่ไหม พลังงานคือ Wheel of Fortune ไปให้สุดนะ วนไปเรื่อยๆ ความคิดถึง ความห่วงใย ความเสน่หา นางฟ้ามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเป็นใจ แล้วก็อาจจะเหวี่ยงใครบางคน คนเก่า แฟนเก่า หรือว่าคนที่หายไปเนี่ย กลับมาทริกทักหาคุณ โทรหาคุณ สะกิดหาคุณ หรือว่าทำเรื่องแบบน่าสนใจ เรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาคลั่งรัก คลั่งไคล้ ผูกมัดชัดเจนคุณด้วยหัวใจ ร่างกายจิตวิญญาณของเขาเนี่ย อาจจะเป็นคนเก่าที่หายไปของคุณก็ได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นนะ ให้เขาหายไปทำใจไปแบบว่าอยู่กับตัวเองปลดปล่อยพลังงานกับตัวเองแล้วอยู่ก็เหวี่ยงกลับมาให้ธาตุไฟได้รู้สึกแบบว่า <coughs> กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิ <coughs> ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไปไฟเมษสิงห์ธนูอัศวินถือเหรียญคนที่อาจจะไม่ได้รวยมากถึงขั้นแบบว่ามหาเศรษฐีหรือว่ารวยแบบว่าเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านอาจจะแบบหลักร้อยหลักพันฉันก็อยากเจอเธออาจจะมีใครบางคนนะคะ ปุบปับ take action อัศวินถือเหรียญอาจจะเป็นดินพฤษภกันมังกร อยากมอบความรักให้คุณชวนคุณออกเดท วันนี้อาจจะมีการทักหาของใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อยากชวนคุณออกเดทไปกินข้าว ถึงเราจะไม่รวยไม่ได้แบบเปย์เธอได้แบบบุฟเฟ่โอมากาเสะหลายพัน แต่ว่า ใช้ซีหมี่เกี๊ยวหน้าปากซอยก็ได้นะไปไปกินข้าวกัน คนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนตื้อยื้อรั้งขอโอกาส แล้วก็ทำตัวสนิมสร้อยกับคุณอาจจะเป็นคนเก่าธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เจอเพราะว่าคิดถึงอยากเจอเพราะว่าอยากให้รู้ว่าเขาเนี่ยจริงจังจริงใจไม่ได้มาแบบไก่กาอาราเล่เล่นๆนะคะ ไปต่อค่ะดูซิ ใครกันนะใครกันนะที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไป The Emperor ถึงเขาจะไม่ได้แบบเป็นแบบระดับแบบว่านะ รวยล้นฟ้าแต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หัวใจแล้วก็นิสัยรวยนะคะ อาจจะเป็นแบบสายเปย์ละมุนอ่อนโยนนุ่มนวลแล้วก็เป็นคนที่รักคุณมากๆหวงด้วย การกลับมาของใครบางคนธาตุดินธาตุไฟ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขสี่ราศีเมษได้ราศีเมษ The Emperor อาจจะเกิดวันอังคารได้นะคะ ธาตุไฟธาตุดิน อยากกลับมา support offer แล้วก็ผูกมัดชัดเจนกับคุณความเป็น The Emperor ของเขาอะ คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตัวเองเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็เข้าถึงยากและบางครั้งนะคะ ก็ดูเป็นคนดุลึกลับด้วย แต่ภายใต้ความที่เป็นอย่างนั้นของเขาอะคล้ายๆว่า มันเป็นกรอบ มันเป็นกำแพงสร้างขึ้นมาเพื่อให้ปกปกป้องตัวเขาจริงๆแล้วอ่ะ คนที่อยากจะผูกมัดชัดเจนกับคุณอ่ะ เป็นคนอ่อนโยนนุ่มนวลนะ ถึงพี่จะหน้าเหมือนโจรแต่อ่อนโยนกับหนูเสมอ เขาอ่ะจะยอมคุณแล้วก็จะทำพลังงานว่าแบบ หากแม้ว่าคนอื่นมองเขาว่าดู ร้ายลึกลับหยิ่งขี้เก๊กอะไรเงี้ย แต่กับคุณนะโอ้อ้อนน่ารักตะมุตะมินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจักรวาลเนี่ยเหวี่ยงเขากลับมาง้อมาพร่ำเพอแล้วก็มาบอกรักคุณ คนที่จะเข้ามา ผูกมัดชัดเจนแล้วก็ อยากจะได้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็อยากจะแบบว่าทำให้คุณอิ่มจังตังอยู่ครบ ก็อย่างที่บอกอ่ะไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่หัวใจพี่หน้าพี่อาจจะหล่อรวยสำหรับหนูนะคะนิสัยรวยนะคะ คนนิสัยรวยอาจจะรวยอ่าเรื่องการงานการเงินแล้วก็มีความสุขรวยความโรแมนติกจะกลับมาผูกมัดชัดเจนแล้วก็อยากมีคุณตลอดไปแต่วันนี้เขาอาจจะ take action กลับมาชวนคุณออกเดทดินเนอร์ทานข้าวหรือว่าได้เจอกันนะคะธาตุไฟธาตุดินออกมานะคะ <coughs> ไปต่อค่ะพลังงานของธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จากนี้ไปใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณแบบให้คุณดิ้นไม่หลุดเลยคุณจะดิ้นไปไหนเขาก็จะมัดคุณแน่นๆเลยนะคะเพราะว่าหัวใจของเขาจิตวิญญาณของเขาเนี่ยมันพร่ำเพ้อนึกถึงแต่คุณอยู่แล้วนะคะ พลังงานของ Hangman ใครคนนี้นะคะ Move on เป็นวงกลม Hangman บวก Wheel of Fortune นางฟ้ามองว่าคนคนนี้ไปตกผนึกทางความคิด <coughs> ไปแบบว่า ขอโทษนะคะ คุณผู้ฟังนางฟ้าบอกว่า กินขนมเยอะไปหน่อยก็เลยเจ็บคอ คนที่อยากจะผูกมัดชัดเจนกับคุณจากนี้ตลอดไปอาจจะเป็นชาวราศีกุมส่องสำเบิงห้อยหัวมองคุณอยู่ตรงเนี้ยเหมียวตัวเนี้ยขึ้นไปแบบว่าตีลังกาอยู่บนต้นไม้เขารู้สึกว่าบางครั้งนะคะทำไมความคิดถึงความเสน่หาความระมุนที่มีต่อคุณเนี่ยมันถึงเยอะจังเลยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้บางทีเขาก็คิดว่าเขาอะอาจจะแบบไม่ใช่คนที่คุณอยากจะเลือกหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นแค่แบบ เอฟ ซี ที่ส่องมองสำเบิงคุณอยู่แต่คุณก็ไม่ได้สนใจไม่แยแสแต่ตอนนี้จักรวาลรู้แล้วค่ะว่าเขาจะต้องทำเช่นไรหาวิธีมัดใจพิชิตหัวใจคุณอย่างไรนี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขนะคะคนที่ไปตกผนึกทางความคิดแล้วก็เป็นคนเก่าๆที่สำคัญเขาอาจจะเป็นคนที่เคยแบบดูตัวเล็กตัวน้อยเวลาที่อยู่กับธาตุไฟอ่ะดูรู้สึกว่าแบบไม่คู่ควรอ่ะธาตุไฟสวยเลิศเชิดหยิ่งอ่ะธาตุไฟเป็นคนเร่าร้อนเร้าเร้าใจและบางครั้งนะคะเวลาที่เขาแบบรู้สึกคิดถึงคุณเขารู้สึกว่าโอ้โห passion เนี่ยขนาดไม่ได้คุยกันขนาดไม่ได้เจอกันเนี่ย <coughs> มันยังมากขนาดนี้ถ้าได้เจอกันจะขนาดไหนนะคะตอนนี้หัวใจเขาร่างกายเขาจิตวิญญาณเขาร่ำร้องเสน่หาคิดถึงคุณไม่อยากคิดถึงทิพย์ไม่อยากแบบฝันทิพย์หรือว่าเป็นแฟนทิพย์กับคุณอีกแล้วการกลับมาของคนคนนี้อาจจะมาในรูปแบบของการแบบว่าทักหาวันนี้เลยหรือว่า take action ว่าแบบตอนนี้เราพร้อมแล้วนะเราโอเคแล้วนะเป๋าเราตุงแล้วนะเราอ่ะพอที่จะแบบ offer ดูแลเธอได้นะไปเดทไปกินข้าวกันไหมเราแบบเพิ่ง clearing ตัวเองมาหมาดๆเลยขอให้เธอเปิดใจฉันก็จะเป็นคนที่เข้ามาผูกมัดชัดเจนจริงๆอ่ะเขาอ่ะผูกมัดคุณไว้ตั้งนานแล้วล่ะค่ะด้วยความเป็น Hangman บวก The Emperor คือคนคนนี้เป็นคนที่แบบก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะยุ่งกับเรื่องความรักอาจจะเป็นพวกบ้างานบ้าพลังแต่ว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบมันเหมือนเป็นภาระทางใจอ่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเป็นภาระความรับผิดชอบทางหัวใจที่หายไปก็ไปไม่รอดต้องกลับมาซีโรราบให้คุณนะคะเลขสี่นะคะเลขสองนะคะแล้วก็มีอ่า Wheel of Fortune นะคะสิบสี่ สิบสองได้นะคะพลังงานของคนที่จะกลับมาเป็นธาตุรักให้คุณแล้วก็รักเธอจริงๆเลยนะคะและก็มีธาตุดินด้วยนะคะเขาอยากผูกมัดชัดเจนกับคุณไม่ว่าเขากลับมาตอนนี้หรือตอนไหนแต่ให้รู้ว่าใจของเขาเนี่ยเสพติดอยู่กับคุณตั้งนานแล้วนะคะไปต่อนะคะดูซิไฟเมษสิงห์ธนูใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนคลั่งรักคลั่งไคล้คุณจากนี้ตลอดไปโอ้พลังงานของรายอัศวินถือไม้อัศวินถือเหรียญอัศวินถือไม้เขาเป็นคนที่ รอคอยคำตอบ รอคอยความรัก รอคอยความสุขจากใครสักคน แล้วเขามองว่าถ้าหากว่าได้ดีลกับธาตุไฟนะ คงจะมีความสุขน่าดู ถ้าจีบธาตุไฟติดนะ คงแบบ อืม คงมี passion ที่แบบขยันขึ้น เก่งขึ้น หรือว่ามีความสุขขึ้นนะคะ เขาอยากบอกว่าบางสิ่งเกี่ยวกับธาตุไฟเนี่ย บางทีก็ดูไม่ออก บางครั้งเขาดูไม่ออกหรอกว่าคุณสนใจเขาหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเขาเนี่ยสนใจคุณมากๆ หลายครั้งที่เขาเคยลองใจลองเชิง แบบหายไปไม่ติดต่อ คุณผู้ฟังก็นิ่งเลย นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไม่ติดต่อไม่ take action เช่นกัน เอาสิ ใครทักก่อนคนนั้นแพ้ แล้วเขาก็พ่ายแพ้ต่อคุณเสมอ ก็ต้องทักมาหา ก็ต้องแบบว่าทำให้คุณรู้ว่าเธอสำคัญนะ พี่รักเธอนะ พี่หวง พี่ห่วงเธอนะ อย่าไปมีใคร อย่าปันใจ อย่าหายไปเลยนะ Wheel of Fortune เนี่ย พี่กลับมาหาเธอแล้วนะคะ พลังงานของราศีกุมราศีเมษธาตุดินธาตุไฟมาหนักมากเลย คนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน คลั่งรักคลั่งไคล้ แล้วก็อยากมอบความสุขให้คุณจากนี้ตลอดไป เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องแบบว่าส่องมองแบบนั่งแบบส่งกฎแรงดึงดูดหาคุณยิ่งดึงดูดคุณก็ยิ่งปล่อยมือ คือแบบไม่ได้ต้อง take action นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนู ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยฟังได้ทุกราทุกราศีที่เป็นไฟเมษสิงห์ธนูทุกปีนักษัตรนะคะ ไปต่อค่ะ ใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน รวบรัด ตัดตึง ติดตราตรึงกับคุณจากนี้ตลอดไป ดูสิ พลังงานของ King of Pentacles อาจจะเป็นคนรวย คนรวยทางไกล ราชาถือเหรียญ King of Pentacles เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่เหรียญออกมา เขาเป็นคนที่อาจจะมีรากชะตา มีครอบครัว มีพ่อแม่ มีมรดก อาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมากมาย แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ขาดแคลนคือคนดูแลหัวใจนะคะ ถ้าหากว่าผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ได้รู้จักกับคุณ เป็นคนมีฐานะ เป็นคนมีหน้าตาทางสังคม หรือว่าอยู่เป็นหาเงินเก่ง ก็คือคนหาเงินเก่งอะค่ะ ที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณ เขาอาจจะทำอสังหา หรือทำงานด้าน ไอ ที หรือเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินได้ อาจจะปล่อยเงินกู้นอกระบบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นทำงานธนาคารเกี่ยวกับที่ปรึกษาทางการเงินอะแบบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อธาตุไฟอะ จะมีเงินไปทำไม ถ้าไม่มีใครที่มามาช่วยใช้เงินพี่เข้าใจพี่นะคะ คนคนนี้เมื่อมีก็อยากจะ support offer เมื่อมีก็อยากจะให้คุณให้ได้เท่าที่ให้หรือมากกว่าที่คุณต้องการก็ให้ได้ถ้าเขามีนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน อยากเป็นครอบครัว อยากเป็นผู้ปกครองผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน offer เกื้อหนุนคุณจากนี้ตลอดไป แล้วก็อยากผูกมัดทางใจ กายจิตวิญญาณของเขาบางครั้งนะคะ คนคนนี้เขาอยากบอกว่าเขาไม่ค่อยแบบซีเรียสหรอกเรื่องความรักอะเพราะว่า passion ในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาอะโอ้โหทั้งเรื่องครอบครัวการงานหากแม้ว่าเขาเคยหย่าร้างเป็นพ่อเลี้ยงพ่อม่ายลูกติดอะไรเงี้ยเรื่องครอบครัวเรื่องลูกดื้ออะไรก็มากพอแล้วแต่เมื่อมารู้จักคุณแล้วเขารู้สึกว่าต่อไปเนี้ยลูกเขาจะไม่ดื้ออีกแล้วนะเขาจะให้ธาตุไฟ ไฟเมษสิงห์ธนูมาเป็นว่าที่พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเป็นแบบพี่เลี้ยงให้ลูกเขาได้ไหมนะคะคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณนะคะดินพฤษภกันมังกรนะคะจะเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าคุณสำคัญคุณคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาคุณคือส่วนหนึ่งของชีวิตเขาในแต่ละวันที่ทำให้เขาสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้คุณเป็นกำลังใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นพลังบวกแล้วก็เป็นที่รักของเขาด้วยนะคะมีชาวธาตุดินนะคะรวยสายเปย์ใจดีหน้าตาดีด้วยพลังงานคือแบบขี้อายขี้เขินขี้เก๊กบ้างจะเข้ามา <coughs> ผูกมัดชัดเจนรวบตึงให้คุณเป็นของเขาคนเดียวตลอดไปนะคะเดี๋ยวสับไพ่สักครู่นะคะ มีคุณผู้ฟังถามว่าอยากเห็นตอนสับไพ่คือการวางกล้องวางโทรศัพท์ของนางฟ้ามันยากที่จะเห็นการสับไพ่นะคะมันไม่สำคัญหรอกค่ะว่าจะสับยังไงสำคัญที่ผู้อ่านสื่อสารผ่านไพ่อย่างไรมากกว่านะคะคุณผู้ฟัง <coughs> ชอบแบบไหนก็เอาที่สบายใจถ้าไม่ชอบการอ่านไพ่ของนางฟ้าก็แนะนำให้ไปฟังช่องอื่นนะคะไปต่อค่ะ ความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะดูสิใครกันนะใครกันนะตอนนี้จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากหยุดตรงนี้ที่เขาเลยนะคะโอ้ดูสิคุณผู้ฟังพลังงานของห้าเหรียญคนคนนี้นะคะเป็นคนที่รักคุณถึงแม้ว่าเขานะคะจะแบบไม่ได้รวยเหมือนคนอื่นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายห้าเหรียญราศีพฤษภห้าเหรียญห้าดาวเลยฉันให้เธอห้าดาวเธอไม่ใช่ไก่ย่างแต่เธอเป็นที่รักของฉันนะคะ บางทีนะคะเขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาจะอยู่ในชีวิตธาตุไฟเพราะธาตุไฟเป็นคนที่หาเงินเก่งๆฉลาดมี passion แล้วก็มีออร่ามี connection ดีๆอยู่แล้วใช่ป่ะการที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะเขาต้องมองว่าเขาดีพอไหมเขาคู่ควรไหมเขาเหมาะสมกับคุณไหมเขาไม่ย่อท้อค่ะราศีพฤษภนะคะห้าเหรียญห้าดาวคนนี้จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนเพราะเขาไม่ย่อท้อเขาไม่ด้อยค่าเขาไม่รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอที่อยู่ในชีวิตคุณเขาสู้เขาคิดว่าเขาสู้ถ้าได้จับมือร่วมเรียงเคียงถนนหาเงินหา passion ไปกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะมีไฟนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เขามีแรงขับเคลื่อนมีพลังบวกแล้วก็พลังงานของความรักที่มีต่อคุณเนี่ยมันเยอะเกินกว่าที่เขาจะปล่อยคุณไปดูสิเหมียวตัวเนี้ยแบบจุ๊บปากกับเหมียวตัวเนี้ยเขารู้สึกว่า <coughs> เธอไม่เข้าใจหรอกว่าใช่มันก็นะเธออาจจะแบบมีคนรวยเข้ามามากมายอะธาตุไฟแต่ให้เธอรู้ว่าผู้ชายอย่างฉันผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยรักใครแล้วอะก็รวยนะรวยความรักรวยความสุขแล้วก็รวย passion เพราะพลังบวกที่ธาตุไฟส่งให้เขาราศีพฤษภคนนี้นะคะมันมากมายแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ฉันต้องสู้ฉันต้องดูแลเธอได้ฉันต้องทำให้เธออิ่มทำให้เธอมีความสุขทำให้เธอไม่อายใครไม่น้อยหน้าใครนะคะนี่คือคนเก่งคนใจดีและคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนกับคุณถ้าหากว่าคุณดิวกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นชาวธาตุดินรวยน้ำใจรวยความหล่อรวยบารมีรวยความขยันแล้วก็รวยความเก่งก็ไปต่อนะคะคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า สบายจังเลยอ่ะเขาเอาใจเขาง้อเขาแคร์แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็น moment ที่แบบ <coughs> เขาปล่อยไม่ได้อ่ะเขาอยากดูแลกลัวว่าใครจะมาแบบหลอกคุณกลัวว่าใครจะแบบไม่จริงใจดีกว่าพี่ใช่น้องหาได้แต่ว่ารักน้องเท่าพี่ไม่มีหรอกนะนี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนแล้วก็รวบรัดรวบตึงคุณนะคะไปต่อค่ะ ดูซิพลังงานความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใครจะเข้ามาผูกมัดชัดเจน มอบความรักข้างรักข้างใครคุณจากนี้ตลอดไปดูซิพลังงานของ Queen of Pentacles ไพ่ Soulmate มาแล้วอะ รู้ไหมว่าความเป็นแบบ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอะใครก็รู้ว่าคุณอะเก่งคุณหาเงินเก่งคุณทำงานเก่งคุณเนี่ยตัว top on top เลยในองค์กรไม่แบบเป็นสองรองใครแต่คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณดูแลคุณอยู่กับคุณได้ก็ต้องเป็นคนที่ศีลเสมอคุณนะคะไพ่ soulmate ออกมาทั้ง king ทั้ง queen คุณกับเขาอาจจะได้เจอกันในบริบทของการทำงานหรือว่าการแบบดิวธุรกิจหรือบางทีเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณที่มองส่องคุณแล้วก็เล็งคุณมานานเมื่อมีความรู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาพร้อมแล้วที่ที่ที่เขาจะแบบว่ามอบความรักความเสน่หาให้คุณเขาเหมือนแบบ ก็ดูตัวเองอะคล้ายๆว่าโปรไฟล์คุณอะดีและโปรไฟล์เขาอะก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะคะถ้าหากว่ามันเป็นคนเก่าที่หายไปหรือว่า <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงให้ต่างคนต่างแบบไปมี passion ไปบุกป่าฝ่าดงไปลุยชีวิตของตัวเองตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาลุยมาพอแล้วมันเยอะเกินไปแล้วถึงเวลาที่เขาจะมา ทวงความรักทวงความรู้สึกดีๆที่เขามีกับคุณนะคะเขาอาจจะเคยพูดสัญญากับคุณว่าอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้พาคุณไปทานร้านนั้นร้านนี้ซื้อนั่นซื้อนี่หรือว่ามอบสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณตลอดเวลาที่เขาอยู่ในชีวิตคุณชาวธาตุดินคนนี้อาจจะเคย offer โอนตังให้ make money ให้คุณหรือประมาณว่า คล้ายๆว่าไม่เคยแบบเอาเปรียบคุณเลยอะนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่ายิ่งเป็นเช่นนั้นนะก็ยิ่งแบบเป็นภาระทางใจ คล้ายๆว่าเขาไม่เคยเอาเปรียบคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแบบไม่ให้คุณนี่นะคะ Wheel of Fortune กงล้อของโชคชะตาเหวี่ยงคนใจดีนิสัยรวยใจป๋ารักคุณ แล้วก็อยากครอบครอง อยากทำให้คุณมีความสุขกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขามองว่าคุณน่ะรักชูดูแพง แล้วก็คุณเป็นคนมีค่า คุณเป็นคนมีค่าใช้จ่าย เขาเข้าใจภาระของคุณก็ไม่ต่างอะไรจากภาระของเขานะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนคลั่งรักคลั่งไคล้และมอบความสุขให้คุณนะคะ ก็ยังออกมาที่ดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเรามาดูซิว่าใครนะใครกันเนี่ยจะเข้ามาผูกมัดชัดเจนคลั่งรักคลั่งไคล้มอบความสุขให้คุณจากนี้ตลอดไปนะคะ โอ้พลังงานของ The Fool เป็นคนรักอิสระ เป็นคนชอบออกเดินทางไม่อยู่กับที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนชอบขับรถ เป็นคนชอบแบบไปเที่ยวที่ตรงนั้นตรงนี้ เป็นคนที่แบบมีเพื่อนฝูงมากมาย มีแสง อาจจะเป็นคนที่มีแพลตฟอร์มโซเชียล หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในบรรดากลุ่มๆกวนๆแก๊งๆของเขานะคะ นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจน หรืออาจจะมองในด้านหนึ่งอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีเจ้าชู้มีเสน่ห์มากๆ ดูสิ คนคนนี้เป็นคนที่อารมณ์ดีอารมณ์สุนทรีแล้วก็แบบอยากให้คุณอยู่กับเขาในบริบทที่แบบว่าอยู่กับเขาว่าอยากฟังเพลงอะไรจะร้องให้ฟังอยากกินอะไรเดี๋ยวพาไปกิน อยากทำอะไรทำเลยชีวิตเป็นของเธอเรารักเธอนะธาตุไฟนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนแล้วก็อยากครอบครองร่างกายจิตวิญญาณหัวใจคุณเป็นคนนิสัยดีใจป๋าแล้วก็หน้าตาดีนิสัยรวยแล้วอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่มีคนเข้าหาดูเจ้าชู้นิดๆดูกระริมกระเรียหน่อยๆและอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะกับคุณอยากวางแผนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณมากมายโดยเฉพาะเรื่องของอนาคตคนคนนี้นะคะเป็นคนมีแผนในหัวเสมอการที่เขาหายไปนั่นคือเขาไปตกผนึกทางความคิดแล้วก็ไปวินิจพินิจพิเคราะห์กับตัวเองว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ดีจะทำยังไงนะให้คุณแบบประทับใจชื่นชมปลื้มเขาและเขาก็รู้ว่าสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือทำให้คุณมีความสุขหัวเราะได้ยิ้มได้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะแบบหล่อเลยก็ได้แบบดูละมุนน่ะใครต่อใครสาวๆหนุ่มๆอยากจะเข้าใกล้เข้าหาเขาไปที่ไหนก็มีแต่คนมาจีบมีแต่คนมาขอไลน์ขอเบอร์นะคะนี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาผูกมัดชัดเจนคลั่งรักคลั่งไคล้คุณจากนี้ตลอดไปนะคะมีลมนะคะดินไฟออกมานะคะคนที่จะเข้ามา The Emperor The Fool ราชินีถือเหรียญแล้วก็ ราชาถือเหรียญ soulmate ด้วยเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยศีลเสมอคุณ offer ดูแลแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้คุณได้บางครั้งนะคะเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาทำไมต้องยอมธาตุไฟขนาดนี้เวลาธาตุไฟขอเลิกเบื่อไม่สนใจไม่อยากจะยุ่งไม่กินข้าวไม่ไปไหนกับเขาเนี่ยเขาทำไมถึงต้องตื้อตื้อตื้องององอคุณอยู่อย่างนั้นก็เพราะว่าคุณเนี่ยครอบครองสี่ห้องหัวใจของเขาได้หมดแบบอยู่หมัดเลยคุณเอาเขาอยู่ต่อให้เขาจะต้องถอดเขี้ยวเล็บไม่เจ้าชู้ไม่เช็คเรตติ้งไม่อะไรแล้วก็ได้อะถ้าเป็นธาตุไฟอะไรก็ยอมนะคะคุณเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งเสือสิ้นลายเลยทีเดียวเชียวคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเกิดวันศุกร์วันพุธวันอาทิตย์วันจันทร์นะคะแล้วก็วันเสาร์ได้คนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อาจจะเกิดปีขานปีจอปีงูปีลิงนะคะปีไก่ปีม้าปีวัวปีหมูได้นะคะ Wheel of Fortune การกลับมาของใครบางคนที่ไปตกผนึกทางความคิดว่าอยากได้ไฟเมษสิงห์ธนูเป็นแค่คนพิเศษคนเดียวไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องให้ใครมายืนยึดครองสี่ห้องหัวใจของเขาต้องคุณเท่านั้นพอเลยนะคะนี่คือพลังงานน่ารักว่าที่คนที่จะเข้ามาครอบครองนะคะผูกมัดชัดเจนแล้วก็พิชิตหัวใจคุณจากนี้ตลอดไปนะคะรักมากมายขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการฟังนะคะแล้วก็ happy ในวันที่เก้าเดือนเก้านี้แล้วก็รวยมากๆบ๊ายบายนะคะ